อ่ะ
อีหยังเสียงกรอบ สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง หลังกล้อง เป็นตากล้องก่อนพี่น้อง หั่นหอม โอ้ เฮ้ย มึงตำ มึงสิตำไปเฮ็ดหยังเฮ้ย
ยำนะบ่
ฮะ ซอยหอมมาใส่ยำพี่น้อง
มันตาหน่อยเลย
เฮ้ย เมื่อวานนี่มึงใส่กระเทียมอยู่มึงเห็น เมื่อวานนี่
เฮ็ดหยัง
ยำ
ยัง
เออ
บ่ อันที่เฮ็ดให้เขากินน่ะใส่
ก็เป็นน้ำมันใส่กระเทียมมันจะเคยลง
บ่ มันนั่น มันใส่น้ำตาลใส่หยังบ่พอ ตักใส่จานนั่นแหละ ตักใส่
มันแซ่บบ่ องค์หญิงจ่อย เฮ้ย นางตำกระเทียม ทางหน้าครัวงัวพี่น้อง ล้มงัวสองโต บักใหญ่
ใหญ่บ่
กำลังซอย หมอระบาคือพายไปโคม บ่เห็นหุ่งบ่เดี๋ยวนี้นะ
สบายดี
ส่องน้องสาวหล่า สิพาทัวร์พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
บ่าวไทย
มันจำเป็นเด้
โตแรกพี่น้อง ยังอีกโตหนึ่ง
ที่บ่เมื่อบ้านเขาบ่กล้าบอกนะ เขาบ่กล้าบอกนะ
โอ้ย
เจ้า
ป่า
ไปก็แล้วแล้ว
ป่าไว้แล้ว แม่น บอกแล้วสุดท้าย ว่าแล้ว มองป่าไว้แล้ว มองได้
ทางของก้อน เงินเลยใต้ทางลงไป
เออ คักเนาะ
เออ ก็ที่คัก
ข้างหัวนี่แหละนี่โรงเรียน
สิว่าเย็นลายกล่าวไป
เงินอยู่กับแพ่เลขที่
541 ตัวเลยเนาะ ว่าเป็นตัวเลย มันบ่รู้นะ
ไผแพ้ไผ
แมนยู
แพ้
ผมไล่โคตรโคตรบ่ดี
ลิเวอร์พูลเฮ็ดอาร์เซนอล 2 แต่ตอน 6 65
ก็ได้
15 นาที ปานนี้ 4 แล้วบ่จัก
อาร์เซนอลมันอ่อน
โอ้ย เว้าแล้วว่าสิ
คิดแล้วนะ คิดแล้วนะ
มันให้น้องขึ้น
มีแต่อยากต่อขา <laughs> สไลด์อย่างเดียว
อาร์เซนอลบ่สู้ลิเวอร์พูลดอก
มันไปสู้ลิเวอร์พูล
4-5 ปีมานี่
แพ้
ความห่วยส่ำใดก็บ่สู้ ความดีส่ำใดก็บ่สู้ลิเวอร์พูลจักเทื่อ
ไผ ทีมใดน่ะ
อาร์เซนอล
ตกแล้ว ลิเวอร์พูล
ไทยก็แมนยูอยู่เนาะ
ยังบ่สู้ ยังบ่สู้แมนซิตี้ แมนซิตี้สุดยอดเลย เพื่อใบสีฟ้า แต่เฮา
อยู่หัวที่อยู่เทิงตารางสุด
ซี้นงัวโตแรกพี่น้อง
แต่เฮามักกัน
ล้มงัวสองโตพี่น้อง
เฮามักลิเวอร์พูล หงส์แดงลิเวอร์พูล
เฮาเลยมักทีมเตะเข้านะ ทีมใดเตะเข้ามัก
โอ้ย เจริญเลย
แม่นบ่ด้วย เห็นแต่เมืองทองและเตะเข้า
ว่าสิเอากองหลังขึ้นไปอยู่ข้างหน้าซะ
กองเต้ มาด้วยมีกินในหน้า
หัวยองน่ะโคตรตัวเต็งเลย ซาลาห์นะ
ซี้นมันซ้ำ งัวสองโตมันสิครึ่งควายครึ่งหนึ่ง
โอ้ย บ่ซ้ำได้ ควายขาหนึ่ง
ควายสองขา
แต่ว่าขาหนึ่งโยกบ่ขึ้นนะทุกคน โอ้ย
ตึกเท่าไหร่นี่
ตัวนี้คือเป็นคู่นะ
ตัวเป็นคู่น้อยเนาะ
เฮาบ่ได้มีส่วนร่วม
รูปร่างของมัน
ใช้ยาฆ่าเชื้อ บ่แม่นเนาะ เอาน้ำกรดมาล้าง ตอนนี้ก็ตี 3 ผ่านไปแล้ว
การยังเหลืออยู่เนาะ
คืนนี้ยังบ่ได้มาเบิดมื้อเด้อ เช้าเลย
ยัง
ยังบ่ได้มาเบิดมื้อคืน
เป็นหยัง
เจ็บแถวนี้ เจ็บเป็นห้ากว่านี่ หิวข้าวของบ่อยาก ยันใส่หวานเลย
แป๊บนึง ลบมายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ซอยหอม 6 นาที
เขาบอกกับเซี่ยวๆ คือกัน
ฮะ
เขาก็ว่าข่อยสิแล้วเลย แล้วใครก็ว่า โอ้ย บ่ยังดอก เออ ขึ้นได้บ่เขาว่า สิเอามานำได้แล้วว่า เขาเอาขึ้นนำเขา
เอาจักนาที
มันคือสิ
ลาเลยบ่ ได้ 11 เลย
6
บ่ บัดแล้วนั่น สิมาให้ลาบ่ น้ำยำพี่น้อง สองหม้อเด้อจ้ะ ขายด้วยมิ
เบิ่งนี่
มันแม่นน้ำยำอยู่บ่นี่
น้ำยำ
นี่ก็น้ำยำพี่น้อง มันสิพอติมี โอ้ย
ว่ากินหน่อยสิใส่แต่ยำบ่ใส่
พ่อแม่เพิ่นไปปิ้งอันซี้นใส่บาตรพี่น้องเอ้ย แล้วก็นึ่งข้าวก็นึ่งข้าว เพราะว่าเฮาน่ะมาแต่เดิกๆ พี่น้องเอ้ย มาน่ะยังบ่ทันมีไผ บ่แม่นบ่มีไผนอนเบิด ยังบ่ทันลุกเฮ็ดหยัง หัวเจ๊ดำก็ลุกมากอดเอิกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปปลูกอยู่นะ
สบายดีพี่น้อง อุ้ย น้องสาวหล่าก็ไปปลูกเอา นอนคักนอนแน่เรียโล
สบายดีพี่น้อง
โอ้ เบาใจ รวมแล้วแรงว่าเดี๋ยวเราให้เขาเจอกันอีกคือเก่า
คือเก่าพี่น้อง
หนุ่มๆ กับพี่น้อง หนุ่มๆ นี่มาซอยหรือมายืนวะ ฮะ
สวัสดีป้าลุง ว่ามาซอยเบิ่ง
<laughs> เย้ย มาซอยเบิ่งว่าซั่น
คืนนี้บ่อิ่ม
นอนบ่อิ่มคืนหนึ่งสามมื้อ
ลอยมีดเอาไป
ลอยมีดกันเลย
ลงไปซอยจังก็จะลอยมีดไป
มีดก็ลอย
ได้มีดว่างแน่
ซอยโลดเด้อบ่
เออ ซอยโลดเด้อ มาดู บ่าวไซ นี่ตัวมันขาวนะ
มันคือขาวแต่มัน
สุดยอดนี่แหละคือผ้า ผ้าน้อย
ของไผนั่นน่ะ มีดไผคือคักแท้
มีดพ่อตัวบ่แม่นบ่
ฮะ
เราปอด มีดพ่อตัวบ่แม่นบ่ ตัวเราปอดแล้วแม่นมันไข่นะ แต่มันเสียนะ ตัวนะ เออ โอ้ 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 ถือของมานำอยู่บ่ ถืออยู่บ่ ได้เลย ได้ลักกัน กินเข้าไปอีกแหละ
ไปทางไหนล่ะ
มีแต่แนวเขาลักนะพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวนะ <laughs> แท้ก็นั่งเฝ้าอยู่ยังให้เขาลัก
ไปลักกินเข้าไปวะ
หมอหมดเลย
โอ้ย มันตื่นแล้ว
นี่ก็เป็นลาบขาวนะ
เออ ค่อยบางๆ ก็ได้ เดี๋ยวก็จุ่มเลย
เนาะ
เฮ้ย เอาน้ำซุปเนี่ย ค่อยบางๆ มันจะดี
อีหยัง ตื่นอีหยัง พี่น้องเอ้ย
ง่วงนอนเด้
โย่ ยามเฮ็ดเวียกเพิ่นอยากนอน
มีอิหยังมากระแทกปากตุ๊บ
ในขณะนี้ผู้ใดก็อยากนอน อยากนอนละบัดนี้
กินมดแดงเด้
บักนาว บักนาว
บักนาวเนาะ จะช่วง
บักนาวซอยได้
กินส้มเด้
แต่อยากจะท้องร่วงก่อน
เออ
ก็ตื่นตานอน
กินบักนาวบ่ บักนาวรสดีบ่
เออ บักนาวรสดีได้
บักนาวรสดีไป
แป๊บหนึ่ง
ต้นต้มไว้อยู่
ท่อมบ่ ไปหาท่อมมากินซะ บ่ได้เอาใบย่างบ้านเฮานี่แหละ
เออ ใบกระท่อมบ่
เออ
ใบกระท่อมเนาะ
ใบกระท่อมป่า
คล้ายๆ คือใบย่างบ่ ล่มตัวที่สองแล้วบ่นะ บ่ ตัวที่สองบ่ ระวัง ระวัง ไปเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี